วันนี้เราจะมาเจาะลึกหนังสือเล่มหนึ่งครับ ที่ออกมาตั้งแต่ปี 1987 แต่ก็ยังคงเป็นที่พูดถึงและถกเถียงกันอย่างกว้างขวางมาจนถึงทุกวันนี้ หนังสือเล่มนั้นก็คือ The Art of the Deal ครับ เราจะมาดูกันว่าแก่นของกลยุทธ์ที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้นมีอะไรบ้าง มาเริ่มกันที่หัวใจของหนังสือเล่มนี้เลยครับ มุมมองที่ว่าการเจรจาต่อรองเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทองเลยนะ แต่มันคือศิลปะอย่างหนึ่ง ความตื่นเต้น ความท้าทายของการได้ลงเล่นในเกมต่างหากที่เป็นรางวัลที่แท้จริง และนี่คือ 5 ประเด็นหลักๆ ที่เราจะมาถอดรหัสกันในวันนี้ครับ ตั้งแต่ปรัชญาเบื้องหลัง ไปจนถึงกลยุทธ์ที่ใช้ในสนามจริงเลย โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำความเข้าใจกลยุทธ์ต่างๆ เนี่ย เราต้องเข้าใจปรัชญาที่ขับเคลื่อนตัวตนของเจ้าของแนวคิดนี้กันก่อนครับ สิ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือการเปลี่ยนมุมมองนี่แหละครับ หนังสือเล่มนี้บอกว่า ความตื่นเต้นที่แท้จริงของกระบวนการทั้งหมด คือตัวดีลนี่แหละที่เป็นรางวัลสูงสุด ไม่ใช่ผลกำไรที่ตามมา ส่วนเงินก็เป็นแค่scoreboard ที่เอาไว้วัดผลของเกมเท่านั้นเองครับ แล้วพอพูดถึงคำว่าทุ่มสุดตัวนะครับ ดูตารางชีวิตนี้สิครับ โอ้โห ตื่น6โมงเช้าอ่านหนังสือพิมพ์ โทรศัพท์วันละเป็นร้อยสาย ประชุมด่วนอีกนับ10ครั้ง แทบไม่ได้หยุดกินข้าวเที่ยงด้วยซ้ำแล้วยังคุยโทรศัพท์ไปจนถึงเที่ยงคืน ไม่เว้นแม้วันหยุดสุดสัปดาห์ คือมันสะท้อนให้เห็นเลยครับว่าเขาอินกับเกมนี้ขนาดไหน เอาละครับ ทีนี้เรามาดูหัวใจของกลยุทธ์ในหนังสือเล่มนี้กันบ้าง นั่นก็คือการสร้างสมดุลครับ ระหว่างความทะเยอทะยานที่มันดูเหมือนจะไร้ขีดจำกัด กับความระมัดระวังแบบสุดขั้วมันเหมือนกับการเดินบนเส้นด้ายเลยล่ะครับ และองค์ประกอบหลักข้อแรกสุดของการเจรจาต่อรองเลยก็คือ ความสำคัญของการตั้งเป้าหมายให้มันสูงแบบไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับคำพูดนี้ตอกย้ำได้ดีเลยครับว่ามันไม่ใช่แค่การฝันเฟื่องนะ แต่มันคือการลงมือผลักดันอย่างต่อเนื่องแบบไม่ยอมแพ้ จนกว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการมา คำถามก็คือ พอเราตั้งเป้าไว้ถ้าสูงลิ่วขนาดนั้น แล้วเราจะจัดการกับความเสี่ยงที่มันตามมายังไงล่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยครับ และนี่คือคำตอบที่อาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจครับ กลยุทธ์การบริหารความเสี่ยงที่น่าทึ่งมาก คือแทนที่จะมองโลกในแง่ดี กลับเป็นการวางแผนสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็จะยังรอด ปรัชญาที่ดูเหมือนจะขัดแย้งกันนี้ สรุปได้ดีเยี่ยมเลยครับ คือ ด้านหนึ่งก็ตั้งเป้าหมายให้ดีที่สุด บุกไปข้างหน้าเต็มที่ แต่อีกด้านหนึ่งก็เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่เลวร้ายที่สุด เป็นการตั้งรับอย่างรอบคอบไปพร้อม ๆ กัน เอาละครับ ต่อไปเราจะไปดูกันที่กลยุทธ์ที่ใช้กับคนนอกบ้าง ว่าจะสร้างอิทธิพลต่อคู่เจรจาและสาธารณชนได้ยังไง นี่คือคำจำกัดความของคำว่าอำนาจต่อรองที่หนังสือเล่มนี้ให้ไว้เลยครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องความแข็งแกร่งนะ แต่มันคือการมีสิ่งของหรืออะไรบางอย่างที่อีกฝ่ายปรารถนาอย่างยิ่งยวด หรือขาดไปไม่ได้เลย และนี่คือคำเตือนที่สำคัญที่สุดเลยครับ การที่เราแสดงความอ่อนแอ หรือแสดงออกว่าอยากได้ดีลนั้นมากๆเกินไปเนี่ย ถือเป็นหนทางที่เร็วที่สุดในการสูญเสียอำนาจต่อรองทั้งหมดไปในพริบตาเดียวเลย กลยุทธ์การโปรโมท 3 ขั้นตอนนี้ก็น่าสนใจมากครับ โดยเฉพาะแนวคิดที่เรียกว่า truthful hyperbole หรือการกล่าวเกินจริงอย่างสัตย์จริง มันคือการใช้คำพูดที่ยิ่งใหญ่ น่าตื่นเต้น เพื่อดึงดูดความสนใจของผู้คนโดยที่ยังคงอยู่บนพื้นฐานของความจริงบางอย่าง หรือถ้าจะให้พูดง่าย ๆ ก็คือการขยายความจริง ให้มันดูว้าว นั่นแหละครับ มาถึงหลักการในการรับมือกับฝ่ายตรงข้ามกันบ้างครับ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องของผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้ ในโลกของธุรกิจตามหนังสือเล่มนี้นะครับ การเผชิญหน้าหรือแม้กระทั่งการฟ้องร้องเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลย มันคือการยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อปกป้องตัวเอง ไม่ให้ใครมาเอาเปรียบเราได้ แต่ประเด็นสำคัญที่หนังสือย้ำเลยก็คือคำพูดและกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยจะไร้ความหมายไปเลยครับ ถ้าหากว่าไม่มีผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจริง ๆ มารองรับ และนี่ก็คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จที่แท้จริงตามที่หนังสือบอกไว้เลยครับ นั่นก็คือการมีผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมจริง ๆ ที่จะขาย ไม่ใช่แค่การสร้างภาพลวงตา เรื่องของ ลานสเก็ตวอลแมนนี่เป็นกรณีศึกษาที่ทรงพลังมากเลยครับ ลองดูตารางเปรียบเทียบสิครับ ฝั่งของภาครัฐใช้เวลาไป 6 ปี โครงการก็ยังไม่เสร็จ แถมงบก็บานปลายมหาศาล ตัดภาพมาที่องค์กรเอกชน ใช้เวลาไม่ถึง 4 เดือน ลานสเก็ตกลับมาเปิดได้ แถมยังประหยัดงบไปได้อีก 750,000 ดอลลาร์ นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของหลักการส่งมอบผลงานที่มันจับต้องได้จริง ๆ และในส่วนสุดท้ายนี้ครับ เราจะวนกลับมาที่ปรัชญาโดยรวมของธุรกิจกันอีกครั้ง เพื่อสรุปแนวคิดทั้งหมดที่เราคุยกันมา คำพูดนี้เป็นการตอกย้ำแก่นเรื่องหลักอีกครั้งเลยครับ ว่าตัวกระบวนการและความท้าทายเนี่ยคือแรงผลักดันที่สำคัญที่สุด ส่วนเงินก็เป็นแค่เครื่องมือในการวัดความสำเร็จในเกมนั้นๆ เท่านั้นเอง และนี่ก็คือบทสรุปเคล็ดลับสำคัญในการเจรจาต่อรองที่เราได้วิเคราะห์กันมาทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่การคิดให้ใหญ่ ป้องกันความเสี่ยง การใช้อำนาจต่อรอง ไปจนถึงการส่งมอบผลงานจริง และที่สำคัญก็คือต้องสนุกไปกับมันด้วย สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าสนใจ ให้ได้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ศิลปะแห่งการเจรจาที่ว่าเนี่ยแท้จริงแล้วมันคือศาสตร์ที่เรียนรู้และสอนกันได้ หรือมันเป็นศิลป์ที่ต้องอาศัยพรสวรรค์ หรือว่าจริง ๆ แล้วมันก็เป็นเพียงแค่การเล่นเกมทางธุรกิจเท่านั้นเอง